ครับ เก็บมะยมกันครับ เดี๋ยวจะเอาไปตำ ตำกล้วย ลูกเยอะไหมครับเนี่ยลูกเยอะมากเนี่ย ลูกดกมากครับ ยังไม่แก่เลย ยังอ่อนๆ พอพอกินครับปานกลางครับ เดี๋ยวจะเอาไปตำครับ หลันมาด้วยนะแค่นี้แล้วเนาะ ไป กล้วยหนึ่งหวีครับ
เขียนเป็นเลขอะไร
กล้วยอ่อน เอาหมดหวีเลย หนึ่ง
ไหนเลขอะไร
สองสามสี่ห้าสิบลูก
เขียนเลขเขียนเลข
หั่นแช่น้ำเกลือไว้ครับ
เออ
แช่น้ำเกลือ แล้วก็
เออ
เอาปัดปาด แบบ กินแบบบ้านครับ
โอ้เขียนเลขศูนย์แม่เพิ่นอาดมัน
ตำใส่ มะยม เปรี้ยวแซ่บๆ
อืม เขียนเอง เลขศูนย์เลขศูนย์
ใส่เกลือแช่น้ำ อย่าให้มันดำ
อ่า อ่า
ตามขั้นตอนต่อไปครับ
ใส่พริกใส่กระเทียม
หามุมถ่ายไม่มีใส่พริกแล้วครับ
อืม
พริกกระเทียม ใส่เกลือนิดหน่อย ไม่ได้ใส่เกลือให้มันเละ ไม่ต้องตำให้เละก็ได้
ผงนัว
ผงนัว ตำพร้อมกันเลย
น้ำตาล
ตาล มะยม ประมาณสิบห้าลูก <laughs> กล้วยนางหวี <laughs> กล้วยอ่อน ตำกินเองครับ ง่ายๆแซ่บๆจับๆ <coughs> รถเยอะครับวันเสาร์ ใส่กล้วยลงไป
ลาบหมู ลาบหมู แป๊บหนึ่งนะ ใส่หัวหอมหน่อย ใส่หอมด้วยเหรอครีม Sanyo กับคน
ครับเสร็จแล้วครับ น่ากินไหมครับ โอ้อันนี้เป็นเม็ดเป็นเม็ดตำไม่แหลกครับ <laughs> อืมเป็นลูกเป็นลูกเลย กินด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน โอ้ตำเอง ตำกินเองครับ นี่ไม่ได้ตำขายตำอะไรหรอก ตำกินเอง รู้สึกว่าเปรี้ยวปาก น่ากินไหมครับ เดี๋ยวจะกินให้ดูครับ มากินด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน มะยมไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ครับ มันแก่แล้ว อ่าเก็บลูกอ่อนๆมันแก่ มันจะออกหวานๆ ยั่วๆยั่วๆครับ ยั่วๆยั่วๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ก็ฝากกดไลค์ แชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยครับเพื่อแจ้งเตือน รับชมคลิปต่อๆไปครับ แซ่บๆแซ่บๆครับ